ของเราเย็นแล้วนะคะ ลองดูเป็นไงมั่ง โอ้หน้าตาดีเลยเห็นไหมคะ นี่ซอสคาราเมล สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ เน่จะมาพาทำเมนูอร่อยๆนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านก็ขอเข้ามาค่ะว่าอยากจะได้สูตรซอสคาราเมลนะคะ ก็ทีนี้เดี๋ยววันนี้เรามาทำซอสคาราเมลแบบง่ายๆกันค่ะ ง่ายยังไงก็คือเราจะมีส่วนผสมที่เราใช้ในการทำซอสคาราเมลแค่ สาม อย่างเท่านั้นนะคะ ก็คือจะมีน้ำตาลทรายขาวค่ะ อันนี้เน่ก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวมิตรผลธรรมดานี่แหละนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวก็คืออยู่ที่ หนึ่ง ถ้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือจะเป็นวิปปิ้งครีมค่ะ วิปปิ้งครีมเน่ก็อันนี้ใช้เป็นวิปปิ้งครีมแท้นะคะของ Anchor นะคะ ก็ใช้อยู่ที่ครึ่งถ้วยเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็จะมีตัวเนยเค็มนะคะ เนยเค็มก็ใช้ที่ เก้าสิบ กรัม หรือว่า หก ช้อนโต๊ะค่ะ ก็ สาม อย่างแค่นี้เอง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะทำยังไงกันนะคะ ให้ได้เป็นซอสคาราเมลอร่อยๆค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเน่ก็จะเทน้ำตาลค่ะ มาใส่ในกระทะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เทลงมา แล้วเราก็เปิดไฟกลางนะคะ เนี่ยก็เปิดเลยนะ ไฟกลาง เอาไฟกลางนะคะ พอเราเปิดไฟแล้วค่ะ ให้เราคนเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆถ้าตอนช่วงเราใส่น้ำตาลไปใหม่ๆ เรายังคนได้นะคะ คนไปก่อนค่ะ เขาจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ น้ำตาลจะได้ไม่ไหม้ ต้องคนด้วย เราจะคนเรื่อยๆจนเขาละลายหมดนะคะ ก็นี่ก็จะคนอย่างนี้ค่ะ จนเขาคนจนเขาละลายหมดนะคะ ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสักไม่ถึงสิบนาทีค่ะพอเขาละลายหมดแบบนี้นะคะ หยุดคนนะคะ ละลายหมดแล้วก็หยุดคนได้เลยค่ะ พอเราหยุดคนแล้วก็ปล่อยให้เขาจนเดือดนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ดูว่าสีเปลี่ยนนะคะ อ่า พอดูว่าสีเริ่มเปลี่ยน ดูว่าสีเริ่มเปลี่ยนนะคะ จนเข้มขึ้นค่ะ รีบยกลงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เราเอาเนยนะคะ ใส่เลยค่ะ แล้วก็รีบคนค่ะ รีบคนเลยนะคะ พอเนยละลายดีแล้วนะคะอ่าเรารู้สึกว่าเนยละลายดีแล้วค่ะ เราก็เอาวิปปิ้งครีมค่ะ เทตามเลยค่ะอ่าวิปปิ้งครีมนะคะ เนยกับวิปปิ้งครีมนี่คือเราเราทิ้งเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็รีบคนเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมีสีความคาราเมลมาแล้วเห็นไหมคะนี่ แค่นี้เองค่ะ เรียบร้อย พอเขาละลายกันเข้าดีแล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาเย็นค่ะ แค่นี้เอง เนี่ยค่ะ เราก็จะได้มาเป็นซอสคาราเมล เห็นไหมคะ อุ้ย เดี๋ยวพอเขาเย็นนะคะ ก็จะมีความเหนียวขึ้น นี่นะคะ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเน่รอให้เขาเย็นแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราได้ซอสคาราเมลออกมาเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาเป็นซอสคาราเมลเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ เน่ก็จะปล่อยให้เขาเย็นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปแบบว่าไปโรยขนมปังนะคะ โรยวิปปิ้งครีมนะคะ เดี๋ยวลองชิมนิดนึงค่ะว่าเราได้ซอสคาราเมลรสชาติเป็นยังไง อืม อืม หวาน ไม่หวานเจี๊ยบนะคะเนี่ย หวานกำลังโอเค แล้วก็หอมเนย อืม มีความหวาน แล้วก็มีความหอมแบบน้ำตาลคาราเมลค่ะ น้ำตาลไหม้นิดๆอย่างเงี้ยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ อันนี้เราเรียก น่าจะเรียกว่าเป็นเหมือนแบบ เป็นแบบซอสคาราเมลอย่างเงี้ยนะคะ มีความเค็มของเนยนิดๆค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ซอสของเราเย็นแล้วนะคะ ลองดูเป็นไงมั่ง โอ้ หน้าตาดีเลย เห็นไหมคะ นี่ ซอสคาราเมล เดี๋ยวนี้ก็จะมาตักใส่ขวดไว้นะคะ หาช้อนตักให้ง่ายๆกว่านี้หน่อยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเน่จะมาลอง บีบให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะมาลองบีบกัน นี่ราดราดบนวิปครีม ราดบนวิปครีมก็ได้นะคะนี่เห็นไหม ได้แล้วซอสคาราเมลของเรา โอเคเห็นไหมคะ นี่อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดูนะคะว่าถ้าแล้วเราใส่บนฟองนมล่ะเป็นยังไง อ่านี่ตีฟองนมมารอแล้วนะคะ นี่สมมตินะคะเรา มีฟองนม วัดลายได้ไหม นี่ก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเสร็จแล้วนี่เห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาชิมดีกว่า เดี๋ยวเน่จะลองชิมดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนี่ตักขึ้นมา อืม อร่อย ก็หอมคาราเมล อืม เห็นไหมง่ายๆเลยอ่ะทำซอสคาราเมลเองก็ได้โห นี่เป็นไงคะราดไอศครีมก็ได้นะคะเนี่ยราดไอศครีมราดวิปปิ้งครีมฟองนม อืมดีอ่ะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมคะซอสคาราเมลอร่อยๆได้ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ใช้ส่วนประกอบไม่เยอะเลยนะคะทำเดี๋ยวมาราดไอศครีมราดวิปปิ้งครีมราดฟองนมนะคะทาขนมปังอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะก็เน่มาแชร์ให้แล้วค่ะสำหรับท่านที่ขอเข้ามานะคะสำหรับซอสคาราเมลค่ะง่ายๆแบบนี้เลยแล้วก็ถ้าลองทำแล้วชอบหรือไม่ชอบนะคะมาคอมเมนต์กันที่ข้างล่างได้เลยค่ะหรืออยากจะให้เน่มาแชร์เรื่องอะไรนะคะก็แจ้งเอาไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเน่จะหาความรู้มาแชร์ให้ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับเน่แล้วก็ Oriental Coffee ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะลองหัดทำกันดูเลยค่ะง่ายมากๆขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ